สวัสดีวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาป่นเวอร์ชั่นพริกสดกัน ใส่พริกสดลงไป หอมแดงกระเทียมข่าหั่นและเกลือจ้ะ คั่วในกระทะเลยนะ ให้มีกลิ่นหอมไหม้นิดนึง นำทั้งหมดจ้ะ ปั่นลงในเครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดได้เลยนะ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนได้เลยจ้ะ นำปลาแห้งที่เราย่าง ห้า นาที ปั่นให้ละเอียดเลยจ้า แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ เพิ่มเกลือ ชูรสชูใจ น้ำตาลทรายนิดนึง แล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบ ถ้าไม่เผ็ดเติมพริกป่นได้จ้ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยในตอนนี้นะ ข้าวร้อนๆต้องเข้าแล้ว เพราะว่าอร่อยมาก